เฮ้ย สวัสดีค่ะ Good morning วันนี้เราก็จะมาทำ
Get ready with me
วันนี้นะคะพวกเราแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการเอิ่ม ทำหน้าทำผมกันนะคะ ก่อนอื่นขั้นตอนแรกของผู้อยู่คืออะไร
ขั้นตอนแรกคือติดกิ๊บค่ะ
ตอนแรกคือแปะอันนี้นะคะ
ขั้นตอนแรกคือหากิฟต์มาเมโลดี้ไม่เจอค่ะ
เอาไว้แมลง เสร็จแล้วเราก็ทา Skintific นะคะ แล้วก็จะทาครีมกันแดดนะคะ อันนี้เป็นของ Love Potion มีอะไรบ้างไหนมารีวิว
ยาดม
ยาดม
อย่าโดน
ยาดม
โอ้ย
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมา อู จะให้ดูกันนะคะว่า นี่เอาลุกลุกลุก
เห็นไหมอ๋อเห็น
ลุก
<coughs> อุ๊ยขอโทษ
ไม่เป็นไร
เจ็บคอมาก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้คอแหบ
ป่วยเปล่า
ตอนตื่นมาเป็นยังไง ทำไมเอามาใส่ทิชชู่อ่ะ
ก็จะได้
ทุกคนคือพิมพ์อ่ะเอาทิชชู่แล้วก็มาใส่แป้ง
ใส่แป้งเนี่ยนะ
ใส่แป้งเนี่ยแป้งเบบี้ไม้ทุกคน แป้งเบบี้ไม้
ก็มันจะได้กะปริมาณถูกเวลาทาไง
ดิ้งกริ๊งดิ้ง
วันนี้คนจะใส่คอนแทคเลนส์หรือจะใส่แว่นครับ
คอนแทคเลนส์
เอาเวอร์
ใส่ตาสั้นหรือยาว
สายตาสั้นดิ
ถ้าใส่ตายาวคือคนแก่
นั่นน่ะสายตายาว
ไม่เหรอ
ยิ้มได้ไหมยิ้ม
กำลังจะอยากให้ไอแก่แต่ว่า ทำไม่ได้เสียใจด้วย อะไร
อะไรอะไร โปะเข้าไป ทุกคนอยากดูพิมพ์ตอนเด็กไหมทุกคน
โอ้
โคตรถวยอ่ะ
โคตรถวย
นี่นะคะพิมพ์พิมพ์ตอนเด็กนะคะ
อ้าว
น่ารักไหมทุกคน
ไม่น่ารักน่าอุบาท
เอา น่ารักค่ะ
ไม่น่ารัก
น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ
ไม่น่ารักค่ะ
ผมไม่ฟูมากไม่ไหวแล้ว
หนีบไหมหนีบไหมหนีบ
ครับผม
ไอไม่เคยหนีบผมเองเลยอะไอกลัวมันโดนหน้าผากไอมากเลยอะแบบแค่ใดไอว่าร้อนแล้วอะถ้ามันโดนตรงที่มันปล่อยน้ำออกมา
วันนี้เราจะใช้บลัชใหม่นะคะ
ไปนั่งนี่นะ
นี่ โฟร์ ยู ท
โอ้โห
ู เบอร์ศูนย์สาม
นั่งได้โคตรเสียวอะมันแบบ
เอ้ยมาตรงนี้สิเดี๋ยวคุณคนดูไม่เห็น
ไม่มันจะโดนพิมพ์ไง
ใช่ เฮ้ย
โอ้โอ้
ทุกคนเรา
<laughs>
<laughs> ไปหันกลางหันกลาง
ขอสงบนิ่งก่อนมันเพิ่งตื่นอะง่วงนะ
มันเพิ่งตื่นใช่ไหม
โอ้โห
ต่อต่อต่ออ่ะ blush นะคะศูนย์สามอ้าน่ารักมาก
เราใช้กันแดดของซูมิซึ่งดีมากจริงๆมีอีกอันของ Beauty Sojourn แต่ว่าหมด
อ้าว
แป้งบอกว่าที่หนีบผมกากมาก
ทำไมมันมีสี มันมีมีเสียงมีเสียง
ไม่รู้
ก็งงมีสีอะไรวะ
นึกว่าแบบสีแบบความร้อนเปล่าแบบอะไรอะว่ามันร้อนอยู่นะ
เสร็จแล้วเออไม่เสร็จต้องแดงกว่านี้
ว้าวอยู่แต่งหน้านิดเดียวเองพวกเราแต่งกันตั้งไม่ตลก
แล้ว ตลก
ไม่ตลกนะคะทุกคนเพราะว่าพวกเราอะเป็นคนที่จริงจังมากเราไม่เคยขำกับเรื่องอะไรเลยคือเป็นคนที่ขำยากมาก
หรอ
จริงเหรอ
จริงมาก
จริงเหรอ
จริงมาก
ไม่จริง
ไม่จริงค่ะเราไม่เอา
ไม่จริง
เมื่อคืนตอนนอนมีคนตดด้วย
ฮะ
ตดแบบอยู่ดีก็ตดแบบอย่างเงี้ยแล้วก็หยุด
ไอ้แป้งชัวร์
ไม่ใช่
แป้งบอกว่าแป้งท้องเสียแป้งท้องแป้งท้องเสียเพราะว่าแป้งไปกิน
ไม่แต่ตอนคือไม่ได้
เอ็ม เค
ตด
รู้ได้ไง
M เอ็ม เค อ่ะไอ้ชักมันสั่งเยอะเกินแล้วน้ำจิ้มเขาแบบ เอิ่มแล้วฉันกินแล้วฉันไม่สบายอ่ะ
เสียใจด้วยนะคะคุณอ่อน
ไม่แล้วเมื่อคืนคือปวดท้องมากแบบ
เมื่อคืนแป้งคือนั่งเงียบมาก
แบบ แบบท้องแบบเป็นลมอ่ะ
มันไม่ได้นั่งมันนอนฟังเราเล่นกีตาร์
ใช่ใช่
ไม่ได้นั่งและเรียกนอน
ไม่ได้เรียกกูเนาะ
ไม่ได้เรียกนอน
ไม่ตลก
ทำไมในนี้มันแดงแต่ในนี้มันหน้าซีดอะดูนะ
เพราะว่า เพราะว่ากล้องเขา กล้องเขาปรับ ลงพอ เราใช้ cushion ของเธอเธอนะทุกคนดีมากดีมากอันเนี้ยแล้วเราใช้แบบสีเดียวกับผิวเราอะแล้วมันเหมือนเราไม่ได้ทา
ฮะ
คือมันพอมันเป็นสีเดียวกันมันจะเหมือนเราไม่ได้แบบไม่ได้ใช้เว้ยมันจะเนียนไปกับหน้า
อ๋อ
แล้วก็คอนซีลเลอร์ของศรีจันทร์เฮ้ยทำไมแต่งเยอะจังอะ อยู่กับพิมพ์แล้วดูแต่งเยอะไปเลยอะ ถามว่าเราผิดไหม
ไม่
ผิด ไม่หรือผิด
ไปคิดเอาเอง ลิปออยล์สอการ์ดวันนี้สีเขียว match กับ การแต่งตัววันนี้นะคะ
เพราะว่าเราเรารักสีเขียวสีเขียวเหนียวซับเพราะว่าซอการ์ดรักสีเขียว
ใช่
เราก็เลยจะทาสีเขียว
ใช่ถูกต้องค่ะ นี่อันนี้แท้นี้แท้นี้อันใหม่นะคะเพิ่งซื้อมาของ โฟร์ ยู ทู เหมือนกันเบอร์อะไรก็ไม่รู้ ศูนย์เจ็ด อันนี้โดนพี่เขาป้ายยามาพี่เขาป้ายยาเก่งมากอะ
พี่เขาป้ายยาเก่งบวกกับยูชอบซื้อของที่เขาป้ายยา
เฮ้ยน่ารักมาก
เฮ้ย หายไปไหน ทุกคนคือปกติละเราอ่ะจะใช้ blush can make สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งมันจะแดงในนี้อาจจะดูแดงแต่ว่าพอทาจริงแล้วมันจะเหมือนเลือดฝาดแล้วก็แต่ว่าเมื่อวานเราซื้อมาใหม่ของ โฟร์ ยู ทู เหมือนกันเป็นเบอร์ศูนย์หกเดี๋ยวเราจะลองใช้
นี่อันนี้ blush ลาการนะคะ เราใช้เราใช้ทุกอัน
สีชัดมาก
ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตายาว
โห เหมือน ไม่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 เราต้อง เล็ง
เล่น หยิก
เรายืนข้างหลัง
หยิกก่อนได้บุญ
อะไร
ยิงกันได้บุญ
อ่ะ
ถ้าพูดพร้อมกันหยิกก่อนได้บุญไงใครบอกนะ
หยิกก่อนได้บุญใช่ไหมคะแต่การที่คุณทำร้ายคนอื่นด้วยการหยิกเนี่ยไม่เรียกได้บุญนะคะ
คืออะไร
ตกนรก
เรา ทำร้ายใคร พิมพ์ทำร้ายใคร
ทำร้ายเรา
พูดพร้อมกันแล้วอีกนะดาอย่างนี้บอกว่าใครหยิกก่อนได้บุญ
เอ้ยอะไร
มันจิกไม่โดนคนทำอย่างนี้เอง
อย่ามายุ่งนะ
โอ๊ย
มาจับทำไม ไม่ชอบ
แล้วเสร็จแล้ววันนี้ finish look มีแค่นี้ค่ะ
ส่วนเราก็ ตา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 วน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 ไป
ไม่เห็นหน้าดาดา
โหดูสิจริง แต่ว่า ของจริงแดงกว่านี้
ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตายาว
ลืมใส่คอนแทคเลนส์
ได้แต่มองเธออยู่
แม้ไกลไกลไม่เป็นไร เท่านี้ อู้ น้ำหอมวิดแดดเบอร์ศูนย์เจ็ด ทำไมชอบใช้อะไรที่เป็นศูนย์เจ็ดอ่ะ
มีความในใจอะไรปะ สื่อความหมายอะไรปะ
ชอบเลขเจ็ดมาก
ไม่นะ
ครับเกิดวันที่เจ็ดเหรอ
ไม่มันเกิดที่หนึ่ง
ทุกคนดูคลิปที่เขาตัดต่อใน TikTok หรือยังคะ
ครับพิมพ์ไปดูนะทุกคน
ครับพิมพ์
ห้ามไปดูนะคะทุกคน
ไม่รู้ว่าเขาหยุดทำหรือยังเพราะว่าตอนนั้นล่าสุดเห็นบอกว่าหยุดทำเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าพี่ครับมีแฟนแล้ว
อืม ช่องไหน
ครับพิมพ์
โอเค
เขาตั้งเลยว่าครับพิมพ์อ่ะ
ไม่เป็นไรจริงเหรอ
เออ
ชื่ออะไรชื่อ TikTok อะนะว่าครับพิมพ์
อืมเปิดดิ
เหรอ ไอทาสามอันเลยดิ
ได้แต่มองเธอเราทำผมยังไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไร นั้นกันกันเป็นคน เฮ้ยใครอะไรมาเก็บอะไม่เห็นอะ แล้วสีชมพูอยู่ไหนอะ
ได้แต่มองเธอ
โห
ทำไมเสื้อมัน
มัน ย่นขึ้นไปนะ
สวยแชมป์
ขึ้นไปนะทำไมต้องคำว่านะ
สวยครับ สวยครับ
นะหน้าทองตึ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 งอยา
ดึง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 
มันปิดยังไง
เออต้องทำ
เนี่ยเวลามันกดมันมีเสียงด้วยทุกคนดูทุกคนดู
อี
เฮ้ยเจ๋ง
น่ากลัว
คนนึงบอกจริงคนนึงบอกน่ากลัว
คือมันเหมือนเซ็นเซอร์ตรงกลางเนาะ
อ๋อมันจะได้ความร้อนปล่อยออกมาแค่ตอนหนีบหรือเปล่าไง
ดูไม่ใช่ปะ
ไหนลองว่าร้อนไหม
ไม่ร้อนอยู่ร้อนอยู่
อ่า
อ่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะ ปิดยังไงนะ
เสร็จแล้ว เหลือทำผม
เดี๋ยวไอ้ถอดออกนะคะ
แค่นั้นแหละค่ะ finish look ของเรา
แล้วก็มีอยู่แค่นี้นะคะ
ส่วนแป้งยังไม่เสร็จ
เพราะว่านี่ผมอยู่
ร้อนนี่พื้นอันนั้นร้อนปะ
น่ารักจังเลย
อือ
อืม พี่อิงเบบี้อยากกินไก่ กินไก่คะพี่อิง
กาย แล้วทาครีมกันแดดนะคะทุกคน เพราะว่าถึงเราจะไปห้าง แต่แล้วทาแขนไหมมันใส่แขนยาวโอ้
ไม่ต้องก็ได้นะ
นิดนึง
โอเค ถ้าเธอจะไม่ฟังเรานะ
คือมันอยู่นึงอะ ร้องไห้
เพิ่งเคยหนีบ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 ผมเอง ทุกคนอันนี้คือครั้งแรกของเราที่เราหนีบผมเอง
ว้าวน่าสุดยอดไปเลยนะดา
ใช่ ทำไมปกติแกเป่าผมเองงั้นเหรอ ก็ไม่ ปกติแม่แกเป่าให้เหรอ ก็ใช่ แล้วพวกเราล่ะแป้ง มีใครเป่าผมให้ไหม
เป่ากันเองนะ
ไม่
เป่ากันเองนะอุ้ยไปเอา cushion ดีกว่า
เอา cushion ดีกว่า คุณว่าคุณตรงปกไหม เต็มสิบคุณให้เท่าไหร่
ลบลอย
ให้คะแนนเพื่อน
ชันชัน
ตืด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 
เฮ้ยเรามีแว่นอันนี้ด้วยนะ
โมไม่เชื่อ
ยังไม่ทันเห็นเลย
เอ้ย ยังไม่เห็นเลยอะไรวะ
มองไม่เห็นอยู่แล้วยูโชว์ให้ไอก็มองไม่เห็น เพราะว่า ไม่ได้ใส่
เป็นคนสายตายาว
สายตาสั้น
อ๋อแล้วไหนไอ้แป้งบอกนาดาสายตายาว
มั่ว
ไม่ยังบอกว่า
ยูเป็นคนพูดว่า คนสายตายาวจะแก่มันแบบ คนแก่จะสายตายาว
คนแก่คือคนสายตายาว
เออ
ก็จริง
ก็ไอไม่ได้สายตายาวอ่ะ
เอ้า
เกลียดเสียงมากเลยอ่ะ อี
เดี๋ยวเราทำตามหนึ่งสองสาม เฮ้ยทำไมมีแว่นด้วยอ่ะ
หนูติดกระเป๋ามา
เฮ้ยเราใส่กันไหมสามคนเลย
ไม่มีแว่นว่ะ
พิมพ์มีเต็มเลยเนี่ยไอเห็น
ไอมีนะให้ยืมเอาไหม
ได้
เจ็บคอครับ
เสร็จแล้ว
เจ็บคอครับ
ปิดยังไง
นี่คือใครคะนี่คือหนีไปหน่อยนะไหมให้มันเป็นทรง ไม่เป็นทรงอ่ะ
ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคน
ที่สายตา
สั้น
เชื่อนะคะ
โคตรเท่อะ
โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดโคตรสมองจากเดิมแต่ยังแอดเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ กูว่าไป
อืม ต้องมาถ่ายกระจกนะคะมีคน มีคน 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 อุ้ยทำไมตก
กิฟหรือเปล่ากิฟหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยกิฟไมเมโลดี้หรือเปล่าขโมยของเราก็เนี่ย
กิฟกิฟคุโรมิ
คุโรโมะ
นายอง
อยากได้กิฟคิตตี้มากเลยทุกคน
ไอสั่งมาแล้วแบบกดทันอะตอนไม่สบายอะ
ตอนไม่สบาย หันมา
คือแบบคือแบบมันหมดไวมาก
หันมา
เสร็จแล้ว finish look
เย้
finish เธอไม่ finish เรานะคะ พี่ไม่เคนะคะบอกเลยแล้วน้องแป้งล่ะคะเชอร์หรือยังว่าน้องเสร็จแล้ว
ชัวร์ค่ะชัวร์ค่ะว่าใส่ละ
อันนี้ดู fierce กว่า ใส่อะไร fierce
ละอาย
นี่ไงใส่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 
นี่เลือกสองอันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดยังไงเอ้ยเหมือนข้างนอกเลย
ไม่ไม่ จำได้ว่าทีมมีตรงนี้ด้วยปะเฮ้ยอันนี้แหละเฟี้ยวสุด ที่มันเป็นมีมอะ
ปิดยังไง
ที่มันเป็นมีม
ปิดยังไง
กดปิดตรง นี่ ได้แต่มอค่ะ
อยู่แค่ไกลไกล ไม่เป็นไร ตรงนี้ ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคน
ระวังห้ามเหยียบ ใครเหยียบขอให้มีอันเป็นไปมีอยู่แล้วถ้าเหยียบอ่ะก็ร้อน
อยู่แค่ไกลไกลไม่เป็นไร
ไม่เล่นฝับเองแบบ
ตรงนี้
สวัสดีค่ะฟู
เฮ้ยเราใส่อย่างนี้ไปเดินห้างกันได้ป่ะฮะแว่นคาดหัว สวัสดีค่ะฟู
สวัสดีฮะฟู
อยู่แค่ใกล้ๆ หยุดรักเธอไม่ได
เบบี้อ่ะ
กิฟ้ใคร
แล้วแค่ที่ใจแรงก็แต่หยุด
กิฟไอเปล่า
เออใช่ไหมพูดถึงกิฟกิ๊บ
รักเธอ
เบบี้
เบบี้ไม่อยากกินไก่
พิงเบบี้อยากกินไข่ดาว
เบบี้เขาไปแข่ง
เบบี้อยากกินไข่ดาวทุกคนรู้ไหมว่าพี่เบบี้เขาไปแข่ง Free Fire เป็นตัวแทนจังหวัดชลบุรี
เป็นตัวแทนเลยนะ
ตัวแทนไปแข่ง Free Fire
เลือกว่าเราจะติดกิฟหรือเราจะใส่แว่น fierce fierce
ฟรีไฟหรือ อาร์ วี
ติดกิฟ Free Fire
จริงป่ะ
นี่ทุกคนไปหาดูนะคะใน TikTok
เอ เอส เอ็ม อาร์
ไม่มี
ไม่เป็นไร ติดกิบแล้วดูแบบ เครื่องใส่กาซ้ำไม่เหมือนทางทางฮูลูฮูลูทางทางทางฮูลูทางทางฮูลูฮูลูเดี๋ยวไปตั้งใจตั้งใจ อ้า
ทุกคนคือเห็นแต่งตัวแบบเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ใช่อะไรนะไม่มีชุดใส่มันก็เลยดูแปลก
ได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลไกลถ้าเราใส่แว่นด้วยใส่อันนี้ด้วยมันจะแปลกปะเออ
ๆแปลกมาก
เฮ้ยไม่แปลกเท่าไหร่
แปลก
ไม่แปลกเท่าไหร่เท่ากับ
แปลก เฮ้ยได้อยู่ไหม
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
แล้วถ้าคาดอย่างเงี้ยแล้วติดกิบด้วยไม่ได้ไม่เอา
ติดกิ๊บอย่างเดียว
กินอย่างเนี้ย
เฮ้ยคือทุกคนมีคุโรมิเหรอ
ใช่
ถูกต้อง
ไม่ตลก
เหลืออันเดียวอ่ะทำตกที่โรงหนังแล้วมันหาไม่เจอ
เอา
คือแป้งอ่ะเป็นคนที่แบบทำของหายบ่อยมากทุกคนในกลุ่มเนี้ยในแก๊งเนี้ยในแก๊งลูกยานะคือไม่มีใครที่แบบสามารถรอบคอบได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เรารอบคอบสุดในกลุ่ม
กี่โมง
ไม่จริง ไอรอบคอบสุดแล้ว
โห โห
ถ้าพูดว่าไอก็จะน่าเชื่อถือกว่า
ไม่
อะไรอย่างน้อยไอก็ไม่ลืมของง่ายๆหรอก
เอามามามา จะมาพาไปดู finish look ในห้องน้ำกันนะคะทุกคน อยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูปถ่าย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 
ไม่มีโทรศัพท์ไปหยิบมาสิ
แมวเหรอคะ
ไอ้คนอย่างเธอมันทำไมแมวแมว Your lips my lips เอาวางกล้องก่อนนะคะขอโทษนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
เท่จัง หมายถึงเรา ใช่ไหมกัน
นี่แหละ คือ อาหม่ำเท่งหม่อมเท่งหม่ำ
ไม่ตลก
รู้นะ เออเออเออเกิน เฮ้ยอยากใส่สร้อยเราไปหาอ c เซสซอรี่มาใส่กันก่อนนะคะทุกคน ยืมเสื้อไอไหมนะดา
ฮะ
หาเสื้อไอใส่ไหมยืมเสื้อไอไหม
สลับไหม
สลับกับแป้งไหมแล้วยูใส่ของไอ ไอใส่ของพิมพ์ ได้ ขอเวลาสามสี่สิบ
ห้า
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
แม่มึงอ้าว ตกใจ
ห้าสี่สามสอง
หนึ่ง
ศูนย์
น่ารักหากระเป๋าสปายคริสเมียส อุ้ยเราต้องอ่า
ไม่เปลี่ยนแล้วขี้เกียจเปลี่ยน
เจอมาเมโลดี้แล้วของใคร
เอ้ย ไอรู้แล้วอันเนี้ยไอเดี๋ยว เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย ของไอ
ไม่ My Melody ของไอมันจะเป็นเต็มตัว มันจะเป็นตัวใหญ่ หมายถึงว่าแบบ ตัวใหญ่ที่ว่าคือ
อยากติดอันเนี้ยอยากติดอันเนี้ยแบบกับกระโปรงอ่ะแต่กระโปรงไม่มีตะขอ
อันเนี้ย กับกับ
ไม่กล้าไม่กล้าแต่งหน้าออกกล้อง
กับกับกระโปรงได้ไหมกับกับกระโปรงได้ไหมก็เปลี่ยนเสื้อกับแป้งเป็นเสื้อตัวนี้มันก็จะดูโอเคขึ้นแล้วแป้งก็จะดูโอเคขึ้นเพราะว่า
โอ้โห My lips, <clears throat> your lips, my lips, come on, let's have E T.
เฮ้ยเหมือนใส่กางเกงแต่ก็ไม่ได้ใส่กางเกง
Mm, mm. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, lips, my lips.
ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจอะ
Let's have E A T.
ไอเชื่อว่าพิมพ์ก็ทำบ่อย
ทำอะไรคะน้องเมื่อกี้
จะไฟไปล่ะ อันนี้คือถอยหลังคือไม่อยากจะสู้ละ
อ่าอืมอืมอืม Are you a good boy?
ทุกคนคือแป้งอ่ะเป็น
เขาไม่แอบทำไมตรงนั้น
เป็นคนที่เขาบอกว่าไม่กล้าแต่งหน้าหน้ากล้อง
มันแปลกๆอ่ะ
แต่เราคิดว่าทุกคน ทุกคนบอกแป้งเถอะว่าแป้งสวยนะจ๊ะ ไม่ต้องมาแอบตรงนี้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวแป้งไปตรงนี้ละ
เออ ให้มัน
รอแป้งหน่อยนะคะทุกคน
ถามว่าคุยกับใคร
คุยกันไปหรือเปล่า ให้โฟกัสพิมพ์นี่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 ค่ะทุกคนกล้องมันจะโฟกัสพิมพ์ เอ้ยแล้วมันก็ติดเราอยู่นะ มันยังติดเราอยู่ไหมอะ
ก็ติดสิ
ติด เฮ้ยโคตรกว้างอะ พิมพ์ลองวิ่งพิมพ์ลองวิ่ง
วิ่งแล้วนะ
กล้องมันจะตามพิมพ์อะ ชอบ นี่เราจะทำตัวรีอายนะคะทุกคนคือมันเป็น อันนี้ของแคนนี้อะน่ารักมากชอบมาก
แล้วก็จะมีคอมเมนต์ว่าแป้งน่ารักกว่า
ได้น่ารักกว่ามันอยู่
นี้เดี๋ยวไอคอมเมนต์ให้
จะไปคอมเมนต์เอง ใช้แบบวลิสลาอ่ะแล้วเข้าไป เข้าไปคอมเมนต์ ทำไมพี่แป้งน่ารักจังคะ
อ่านชื่อวาลิสลา
<laughs> ไม่รู้เลยใคร
ไม่รู้ใครรู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เลยใคร ไม่รู้ ไม่รู้นะคะ คือเราไม่รู้ว่าเขาคือใคร
เธอทำให้ฉันนั้นกลายเป็นคนที่สายตายาว เพราะฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกล
นี่เราดูไม่ดอลลี่อายแล้ว
ๆไหน
เออนี่ไง
ไหนหันมา ดูไม่ออก ตอนแรกเหมือนมีนะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ้าว ไม่ใช่ต้องแบบตอนนั้นเว้ยแป๊บนึงปิดปิดบังได้ไหม
บ้าทำไมอ่ะ
ไม่ชินอะ เพราะปกติเวลาเราแต่งหน้าเราไม่แบบ มันไม่เห็นอะ
น่ารักถ้าคนแต่งหรือเปล่าคะ ลืมหันกล้อง
อ้าอ้า อ้า
หลบทำไม
ได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะเอ้ยเขินกล้องอ่ะ
Finish look ของพวกเราแต่แป้งยังไม่เสร็จคนเดียวนะคะ
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เสร็จแล้ว
ทำไมไม่เสร็จอ่ะทำไมไม่เสร็จอ่ะ
เสร็จแล้วได้ไงเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็จะลงไปกินข้าวเช้ากันนะคะ
ทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ